สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง FC แฟนคลับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะคะพี่น้อง คลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง ให้บอกว่าเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของชาวโลกนะคะ ของชาวไทย ของชาวโลกสู่ผู้สู่คนแล้วนะคะพี่น้อง หากว่าท่านใดตามติดชีวิตอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง หรือท่านใดที่ตามติดเรื่องราวของหมอลำ ก็จะได้รับรู้ทุกเรื่องราวของวงการหมอลำนะคะพี่น้อง ก็บ่ได้หมายความว่าจะรับรู้สู่ผู้สู่คน แต่เรื่องราวของ FC อีหล่าน้อย ทุกคนทั่วประเทศทั่วโลกตอนนี้ ก็คือซอยกันพี่น้อง ซอยกันระดมนะคะ ปั่นยอด ต้องบอกว่าปั่นยอดนะคะ ถือว่าเรื่องราวของ เอิ้นว่าหยัง ดันๆ นะคะพี่น้อง ดันๆ ให้ลูกนะคะ เพราะว่าอีหล่าน้อยคือลูกสาวแห่งชาตินะคะพี่น้อง ฮักคนคนเดียวกัน หมอลำมีตั้งว่าบักหลายวงนะคะพี่น้อง บ่รู้ว่ามีจักวงละตอนนี้นะคะ หากผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้เด้อจ้าว่าตอนนี้มีหมอลำทั้งหมดจักคณะจักวงนะคะ แต่เป็นหยังคือมาเลือกที่จะเชียร์อีหล่าน้อย เชียร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้อง ตรงนี้มันมีเหตุและผลเนาะพี่น้องเนาะ จริงๆก็เบิ่งแล้วก็ปล่อยผ่านก็ได้ เบิ่งแล้วก็เฉยๆ เหมือนวงอื่นๆ ดังแล้วก็วูบไป ดังขึ้นมาวับแวบแล้วก็หายไป ก็รอให้ผู้ใหม่ดังขึ้นมา ประมาณนั้นนะคะพี่น้อง ในอดีตที่ผ่านมา แต่พอมาจริงๆแล้ว เอาส่วนตัวสำหรับแอดเพนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ตามติดชีวิตหมอลำแต่อย่างใด บ่ได้คิดนะคะพี่น้อง แต่มันก็เป็นช่วงนั้นมันเป็นโควิด หลังจากโควิดมา พ่อบ้านก็บ่ค่อยสบายนะคะพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้ไปไส จะอยู่บ้านซะส่วนใหญ่ ผู้เพิ่นเจ็บเพิ่นป่วย เพิ่นก็นั่งเบิ่งแต่โทรศัพท์ พอได้บ่เหงา ประมาณนั้น เพิ่นก็เบิ่งไปเบิ่งมา เบิ่งมาเบิ่งไป เบิ่งแต่เรื่องอุ๋งอิ๋ง จนว่า เอ๊ะ มันเกิดอิหยังขึ้นหรือเปล่ายังไง คือเบิ่งคักแท้ ประมาณนั้น ก็เลยเข้ามาเบิ่งนำพี่น้อง เข้ามาเบิ่งนำแล้วก็เลยคิดได้ว่าเจ้าของมีช่องยูทูบ ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยได้เข้ามาเฮ็ดเป็นช่อง เปิดขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการตามติดชีวิตอีหล่าน้อยมานับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แล้วก็เฮ็ดให้นะคะพี่น้อง ช่องของแอดเพนผ่านกฎของทางยูทูบเพิ่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการตามติดชีวิตอีหล่าน้อย ก็ขอบุญขอบคุณไปทางคณะ ทางบอสโจนะคะพี่น้อง ผู้เพิ่นได้นำทุกสิ่งแนวลงสู่โลกโซเชียล แล้วก็เปิดโอกาสให้ยูทูบแต่ละช่องได้มีโอกาสนำเสนอ เมื่อนำเสนอ ต่างคนต่างนำเสนอ โตคุณบอสโจพ่อหัวหน้าวงเพิ่นเองก็เป็นผู้หมั่นเรื่องที่สิโพสต์อยู่แล้ว ก็เฮ็ดให้มีการโพสต์ต่อแชร์ต่อ ก็เฮ็ดให้กระหึ่มขึ้นมา แต่พร้อมกันนั้นอีหล่าน้อยเองก็เป็นคนที่มีของในโตนะคะพี่น้อง เท้าความก็คืออีหล่าน้อยเข้ามาปุ๊บ ก็มีได้รับการต้อนรับจากพ่อๆแม่ๆ FC อย่างล้นหลาม ก็เฮ็ดให้ได้ปล่อยซิงเกิลแรกก็คือซิงเกิลหอบฝันมาหลังฮ้าน ซึ่งเป็นชีวิตของอีหล่าน้อยเอง ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการรับรู้รับทราบ แล้วก็นานวันต่อมาอีหล่าน้อย นับมื้อทวีคูณ มีแต่คนพ่อๆแม่ๆ FC ฮักหอมนะคะพี่น้อง ปล่อยออกมาเพลงใดก็ติดหนึ่งมาแรง นับตั้งแต่เพลงแรกเลยติดหนึ่งมาแรง 1 วัน 1 ล้านวิว มาเพลงที่สองหังหนักไปตื่มพี่น้อง 1 วัน 3 ล้านวิว อีหล่าน้อยก็เฮ็ดมาได้แล้ว และยาวมายาวมาหลายเพลงต่อมานะคะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ลำดับให้ฟังดอก มันจะยาวนะคะพี่น้อง ยาวมายาวมา มาถึงเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย เฮ็ดให้อีหล่าน้อยดังขึ้นมาชั่วข้ามคืนอีกนะคะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นมาเปิดช่องของช่องลำเพลิน สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะพี่น้อง นั่นก็คือเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เพิ่นเปิดให้ เปิดขึ้นมา บอสโจเพิ่นเปิดขึ้นมาสำหรับเรื่องราวของช่องเพลงโดยเฉพาะนะคะพี่น้อง ช่องใหญ่ช่องหลักก็คือช่องเขาเอิ้นว่าเป็นเรื่องราวของหมวดทั่วไปนะคะพี่น้อง ก็เวลาลงเพลงแน่ก็สิไปได้ไปแข่งกับข่าวสารที่กำลังดังอยู่ บ่ว่าจะข่าวหยังดังอยู่ก็ไปแข่งขันกัน ในส่วนของหมวดทั่วไปนะคะพี่น้อง บัดนี้ก็มาถึงหมวดเพลงนะคะพี่น้อง เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็ติดอันดับหนึ่งนะคะ หลังจากอีหล่าน้อยถือว่าเป็นศูนย์หน้าของวงสาวน้อย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ช่องลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะพี่น้อง ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ได้ครบประมาณช่วงนั้นครบ 10,000 ซับพอดีนะคะพี่น้อง กะเลยเฮ็ดให้ปล่อยศูนย์หน้าลงไปก็ถือว่าบ่ผิดหวังพี่น้อง ก็ได้รับการตอบรับแบบล้นหลาม จนในที่สุดเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยได้ติดอันดับโลกไปพร้อมนะคะ 1 วัน 1 ล้านวิวแล้วบ่พอนะคะ ติดอันดับโลกไป ดันๆ ไปจนฮอดติดอันดับที่ 17 ของโลกนะคะพี่น้อง นั่นคือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ยาวมายาวมากับปล่อยมาเรื่อยๆกับบ่ต่ำกว่า1วัน1ล้านวิว แล้วก็เป็นอีกเพลงหนึ่งพี่น้องเพิ่งผ่านไปหมาดๆก็คือเพลงสาวน้อย สาวส่ำน้อยคอยฮักนะคะพี่น้อง ติดหนึ่งมาแรง ล่าสุดเลยพี่น้อง ติดหนึ่งมาแรงในหมวดทั่วไป และที่สำคัญตอนนี้ก็คือติดสองมาแรงสรุปที่สองมาแรงอยู่ที่1,500,000วิวนะคะพี่น้องประมาณนั้นนะคะก็ถือว่าติดหนึ่งมาแรง1วัน1ล้านวิวนะคะพี่น้องหนึ่งมาแรงของหมวดทั่วไปนะคะแต่ก็บ่ได้ถึงกับติดหนึ่งมาแรงของหมวดเพลงนะคะพี่น้องแต่ก็ถือว่าหนึ่งมาแรงในหมวดทั่วไปนั่นก็คือถือว่าสุดยอด และดันต่อไปพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็เริ่มดันดันนะคะดัน ดันนี่แหละเพลงอีหลาน้อยเพราะว่าคำว่า1วัน1ล้านวิว1วันก็คือ48ชั่วโมงนะคะพี่น้อง ติดอันดับ1วัน1ล้านวิวนะคะพี่น้อง ในเวลาแค่15ชั่วโมงนะคะพี่น้อง ถ้านับต่อไปอีก48ชั่วโมง กะพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็ดันต่อไปหลังจากติดหนึ่งมาแรงแล้วหลังจากผ่านล้านแล้วก็ต่อไปนะคะจนในที่สุดกะถือว่าบ่ได้หนาลาบ่ได้ขี้ร้ายเนาะพี่น้องเนาะติดอันดับที่34ของโลกพี่น้องต้องร่วมแสดงความยินดีนะคะพี่น้องตบมือให้รัวๆนะคะพี่น้องนั่นคือความสามารถของอีหลาน้อยความสามารถของพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ซอยกันดันๆนะคะพี่น้อง เนาะเอาดันไปจนในที่สุดจนติดอันดับโลกคือว่าสุดยอดของพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะพี่น้องฉะนั้นแล้วก็ขอบุญขอบคุณไปทางพ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คนทั้งไทยและต่างประเทศนะคะพี่น้องทั่วโลกนะคะที่ซอยกันดันๆนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่ที่ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเด้อพี่น้องค่ายเพลงนี้ปล่อยเพลงหยังออกมาหลายผู้หลายคนก็จอบอยู่โดยเฉพาะชาวโลกนะคะต่างประเทศนะคะเพิ่นก็จอบอยู่เอาไป reaction โอ้ยบอกเลยว่าสุดยอดนะคะจนในที่สุดได้ติดอันดับที่34ของโลกนะคะพี่น้องเพิ่นจัดอันดับของโลกนี่เพิ่นได้ยินว่าเพิ่นจัดว่าอยู่ที่100อันดับอีหลาน้อยขึ้นมาที่อันดับที่34ก็สุดยอดแล้วนะคะแต่อีหลาน้อยก็เคยเฮ็ดสถิติไว้ก็คือติดอันดับที่17ของโลกคือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะพี่น้องสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ขอบุญขอบคุณหลายคนหลายท่านที่เขามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้นำนะคะพี่น้อง หากท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็นเด้อพี่น้องเด้อใต้คอมเมนต์เข้ามาเลยใต้คลิปนี้นะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมนะคะส่วนท้ายคลิปบอสโจกับอีหลาน้อยเพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพนเด้อพี่น้องขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นเชิญติดตามรับชมนะคะพี่น้องเฮงๆปังๆสุขุสุขคนจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน APJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณยายแม่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ